เราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของหัวทะเลโคราชนะครับด้านนู้นที่ทุกคนมองเห็นนะครับฝั่งนู้นจะเป็นทางเข้าโชคชัยนะครับบรรยากาศก็คืออึมครึมมืดครึมเชียนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็คือทางเข้าตัวเมืองนะครับทุกคนจะสังเกตเห็นว่าฟ้าครึ้มนะแล้ก็ถ้าดูจากต้นไผ่นะครับลมแรงมากมากๆนะครับ บรรยากาศก็กคือดูทุกคนดูนะครับขนาดไวนิวยังปิวแบบแรงมากนะครับตอนแรกเนี่ยเราได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเนาะเราก็เลยมาดูปรากฏว่านั่นเห็นไหมครับน่ากลัวทุกคนลมแรงมากเดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกจะพาทุกคนไปดูข้างนอกนะครับพาทุกคนไปดูข้างนอก คุณพระคุณพระลมแรงมากพระคุณพระเป็นห่วงทุกคนจังเลยขอให้ทุกคนทุกคน เหนทะเลโคราชนะครับฝนมันไม่ได้ตกมาเป็นสัปดาห์แนละ้ววันนี้คาดว่าจะมีทั้งลมทั้งฝนแล้วก็ฟ้านะครับทั้งลมไปกยมันขามากไปทุกตอนนี่นคือเราหลงอยู่ข้างในนะครับในที่ทำงานโอ้โหคุณพระลมแรงมากทุกคน คือฟ้าไม่ค่อยครึมเท่าไหร่แต่ว่าลมาแรงมากนะครับเราคาดว่มามันน่าจะมารแรงกว่านี้นะเป็นห่วงพนักงานที่บ้าจังเลยอะ่ะเขาอยู่ลงโมงแบบนั้นนะฝนต้องสาดเขาแน่เลยขอให้ ลมแรงอันตรายมาก